สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับเพชรอีกแล้วนะคะ เพชรพากินพาเที่ยว Channel วันนี้นะคะเพชรก็มาสวนจ้ะทุกคน ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปตลาด ไม่ได้ไปไหนนะจ๊ะ มาสวน สวนอะไรนะ สวนเบญจกิติ เดี๋ยวเพชรจะพาทุกคนไปดู signature ของที่นี่
จริงๆแล้วจะไปหาถ่ายตรงนู้นเลยใช่ไหม
ใช่ไปตรงนู้น แต่เปิดให้เป็นพิธี ให้คลิปมันยาวขึ้นมานิดนึง <laughs> เดี๋ยวไม่มีอะไรมันจะสั้นเกินไป แต่จะไม่บอกเราว่าคืออะไรนะทุกคน แต่ถ้าคนที่เข้ามาประจำเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่า signature ของสวนนี้คืออะไร ถ้าใครไม่รู้ก็ตามเพจมาดูเลยนะจ๊ะ จริงๆที่นี่บรรยากาศดีมากนะ แต่ว่าวันนี้ ติดที่ว่าฝนฟ้าอากาศไม่เป็นใจ <laughs> ก็คือ ความคิดที่อยู่ห้องใช่ไหม เราก็คิดว่า เฮ้ยไปดูพระอาทิตย์ตกดินทุกคนแบบกะเวลามาเป๊ะมาก <laughs> แต่พอ มาถึงแล้วแบบโอ๊ยฝนจะลงนะจ๊ะแม่จ๋า นี่นะเขาเรียกว่าอะไรนะ อุตส่าห์ว่าจะมาแบบมาแจ้งเกิดซะหน่อย
ฟ้าฝนไม่เป็นใจ
ใช่ โดนฝนคุมกำเนิดซะเลย
วันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์เนาะ
<laughs> เป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์คนก็จะเยอะ คนเขาก็มาเดินมาอะไรกันนั่นแหละทุกคน
บรรยากาศ
ใช่ บรรยากาศสดชื่นดี ยิ่งฝนจะตกแบบนี้นะแบบ วิวไม่ได้ใจแต่บรรยากาศคือ เยี่ยมมาก
เดี๋ยวเราจะไปกัน
ปกติเราตอนนั้นเราเดินไปทางนู้นไม่ใช่หรอ หรือเราเดินไปทางนี้
เดี๋ยวเราจะไปกัน สะพานอะไรนะสะพานลอยฟ้า
เอ้าบอกทำไมอุตส่าห์หุ้มไว้อุตส่าห์บอกว่า <laughs> อะไร อุตส่าห์ว่าจะไม่บอกนะเนี่ย ไหนๆก็หลุดแล้วก็บอกเลยแล้วกัน เธออะไร <laughs> เราจะไปสะพานลอยฟ้ากันนะทุกคนไปดูว่าแบบโอ้สวนประเทศไทยก็มีแล้วนะ สวยมากด้วยวันนี้คนน่าจะเยอะมากนะปกติมาวันธรรมดาก็เยอะพอสมควร แต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์คนน่าจะเยอะมากๆดูทุกคนบรรยากาศคือแบบโอ้ เอาเสื่อมาปูนอนนี่คือแบบ
นี่ต้นอะไร
ไม่รู้ต้นอะไรอ่ะอ๋อ เอียงนะ
ขามป้อม
ฮึมะขามเทศเด้ บ้านเพชรเอิญว่ามะขามเทศ
นี่ต้นอะไรเนี่ยทำไมมันเป็นแบบ มาดูเข้าใกล้ๆ
อ๋อขาวๆเนี่ยเหรอ คล้ายๆต้นเอียงนะกระดุมเงินเหรอที่เขาเอิ้นกันเนาะ
ใช่ป่ะ
ไม่รู้ ถ้าผิดก็บอกด้วยนะทุกคน นั่น เหมือนนะคล้ายๆอยู่
เดี๋ยวเราจะไป
เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะทุกคน ทุกคนมาดูนี่ดูนี่ดูตรงนั้น ดูป้าย ไม่ใช่กระดุมเงินนะทุกคน ชื่อว่าพญาเงิน <laughs> ต้นพญาเงิน
เห็นป้ายไหม
เห็นป้ายแล้ว เมื่อกี้เราละโอ้เธอ เหมือนดอกกระเจียวที่แมวมาต้มให้กิน
ดอกกระเจียวอ่ะ
<laughs> ดอกกระเจียวเหรอ
ต้นไม้คือเรียงสวยมาก
เขาปลูกมาให้เป็นแถวอยู่แล้วไง มีเสียงนกเสียงกาด้วยนะทุกคน จิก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 แบบ อันนี้ไม่รู้นะ จับไปอย่างนั้น
ต้นไม้
ใช่หรอ ไป นู่นอยู่ข้างหน้าแล้วนู่น เดี๋ยวเราข้ามไปก็ถึงแล้วทุกคน เนี่ย เห็นไหมต้นไม้ต้นใหญ่ๆอะ ก็อยู่ทางนั้นแหละ ที่นี่คือเดินอย่างเดียวนะคะทุกคน คนมาวิ่งกันเยอะมาก แบบพาเด็กๆ มาเดินมาวิ่งนะทุกคน เด็กก็เยอะมากด้วย แต่ว่าที่นี่ไม่มีปั่นจักรยานนะ ไม่เห็น ใกล้แล้ว ใกล้จะถึงแล้ว เดินจนหอบแล้วยังไม่ถึงอีก <laughs> โอเค ทุกคน ตอนนี้เพชรก็มาถึงนี่แล้วนะคะ นี่ตีนสะพาน
เราจะตีนสะพาน
<laughs> ฉันเรียกเอง โอเคไหม ก็คือตีนสะพานนะ คนเยอะมาก คนเยอะตั้งแต่ต้นสะพานเลย สะพานยาวมากนะทุกคน นู่นยาวไปถึงนู่น อ้อมสวนได้เลยนะ อันนี้แค่แบบ แค่ออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟ <laughs> คือแบบ ไกลมากนะ แบบ แต่ว่าแบบมันขึ้นสะพานใช่ไหม แล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆ นี่ผนังของ ตอนนี้เราอยู่ที่
จุดนี้
ตรงไหนจุดนี้
นี่
นี่เราอยู่ที่ F สวนเบญจกิติใช่ไหมนี่ แล้วเราก็นี่เธอนี่ดูดีดี แต่เราไม่ได้อ้อมขนาดนี้นะ
เราจะอ้อม
ครึ่งวัน ครึ่งวันก็ไม่ครบ
เราจะไปถึงจุด A เลย
ใช่ ทางเดินลอยฟ้าเห็นไหมคะว่าจะบอกนี้เราจะไปน่าจะไปถึงจุด E ป่ะ จุด D ไปถึงไหมจุด D หรือ C
ถึง
D D ตรงสวนน้ำนี่นะ
เราจะ
ถ้าเก่งๆก็น่าจะไปถึงจุด A เลยทุกคน นี่ นะคะ ตอนนี้เราก็ไปต่างชาติก็มีเยอะแยะเลยนะทุกคน นู่นเห็นไหมเดี๋ยวจะขึ้นไปแล้วจะสูงไปเรื่อยๆนะ ไม่ใช่ว่าจะต่ำนะ จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็วิวก็จะสวยขึ้นไปเรื่อยๆนะ เกียร์หลัง <laughs> เกียร์หลัง คือแบบนี่มีคนมาเข้ามาถ่ายงานกันด้วยนะทุกคน เรามาแบบบางรอบมันเนี่ยดูสังเกตดูข้างล่างนะ คนเยอะมาก แล้วก็นั่งข้างล่าง ทั้งสองข้างเลย คนมานั่ง คือมันบรรยากาศดีมากทุกคน ถ้าพกเสื่อมาด้วยแล้วก็เอาเสื่อมาปู
วันนี้ วันนี้
ปาร์ตี้ผลไม้กัน
วันนี้เขาเรียกไงมีเมฆปกติก็
ใช่มีเมฆเนี่ยปกติจะเห็นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินสวยๆ วันนี้คือเมฆแบบ แต่มันก็เหมาะแหละ เหมาะสำหรับคนที่เขามาวิ่งกันจะได้ไม่เหนื่อยมาก นี่ทุกคน คือลมเย็นมากนะ ดูจากผมที่ปลิวแว่ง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  <laughs> อากาศเย็นมาก นี่ตอนนี้ก็คือเริ่มสูงขึ้นไปเรื่อยๆ สูงขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็มันจะมีทางแยกให้เราดู เด็กนักเรียนเยอะมากเลย นี่บรรยากาศรวมๆก็คือดีมาก สดชื่นมาก
เดี๋ยวเราจะเดินไปนู่น
นี่เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้ใช่ไหมนี่มันจะมีสะพานแยกด้วย แต่เราจะไปตรงนี้
ตัวแบบสูง
ทุกคน ตอนนี้เพชรก็มาถึงทางแยกแล้วนะคะ แต่เพชรก็ยังไม่แน่ใจ ทางนี้เราเคยไปแล้ว แต่ทางนู้นเรายังไม่เคยไป เราจะมาดูก่อนนะ อ๋อ อันนี้ก็คือไปทางแบบอาคารพิพิธภัณฑ์ 160 ทางเดินลอยฟ้าสะพานเขียว เนี่ย เราต้องไปตรงนี้ เราไปตรงนี้ 950 นี่ ถ้าใครเดินเหนื่อยแล้วก็มีที่ลงนะ ลงฝั่งนู้น เขาก็มีป้ายบอกนะทุกคน อ่านเอาก็ได้ นี่ แต่เราจะไปต่อนะคะ เราจะไปข้างหน้าเรื่อยๆ เนี่ย นี่ทุกคนดูเขาทำแบบทำสวยมาก
ตรงนี้มันจะเป็นแหล่งน้ำ
ตรงนี้ใช่ เป็นแอ่งน้ำใช่หรือเปล่า
ใช่
แล้วก็เป็นบัว เป็นแบบ เป็นโขดดินแบบเขาเรียกอะไร เหมือนภูเขาเล็กๆเล็กๆต้นเล็กๆเล็กๆอ่ะ ลงไปดูข้างล่างก็ดี แต่เดี๋ยวก็จะพาลงไปอยู่นี่ ตรงนี้ใช่ไหมคือจุดแบบ เหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอะวงเวียนวะ
ใช่นู่น
วงเวียน นี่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 ดูข้างล่างข้างล่างข้างล่าง นี่นี่เป็นอ่างบัว เห็นไหม นี่นู่นนู่นนู่น เราจะไปตรงนู้นทุกคนนู่นเราจะเดินไปแบบนู่นแล้วก็เป็นตรงนู้น เราจะพาไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ขอพักหอมเหนื่อยสักนิดนึง <laughs> ใช่บรรยากาศดีมากเนี่ย คือแบบวิวแบบ ทุกคนมองไปแบบถ้าอยู่ข้างนอกใช่ไหมเราก็จะเจอตึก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  ตึกก็จริงนะนี่คือแบบ บรรยากาศโล่งๆอ่ะ บรรยากาศกรุงเทพหายากนะแบบเนี้ย นี่ไม่ไกลมากด้วยนะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนเพชรก็เดินทางมาถึง ทางลงแล้ว ใกล้จะถึงทางลงแล้วนี่ ตรงนู้นก็คือทางที่เราเดินมา ตรงข้างหน้าก็คือเป็นทางลงแล้วนะคะ ทางลงไปก็คือจะเดินเนี่ย เดินลงไปดูเนี่ยข้างล่างเนี่ย ให้ดูข้างล่างหน่อยซิว่าจะเป็นยังไง นี่ข้างล่างก็คือจะปลูกบัวนะคะ เขาจะปลูกบัวไว้แบบ มีบัวขาวกับบัวชมพู นี่ลม
ใช่บัวขาวดอกบัว
<laughs> ไม่ใช่ อันนี้บัวหลวงเขาเรียกบัวหลวงหรือเปล่า เดี๋ยวเพชรก็จะลงแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับนี้วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ทุกคนแค่แบบ มาเดินสวนชิลๆเผื่อว่ามีใครอยากจะมา ใครอยากจะมาก็มานะคะ ถ้ายังไม่รู้ว่าสวนอะไรก็เลื่อนกลับไปดูตอนใหม่ <laughs> เลื่อนกลับไปดูตอนแรกๆนะจ๊ะว่าชื่อสวนเขาว่าอะไรเนาะสำหรับวันนี้เพชรก็ เดินหอบแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะจ๊ะ ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย